สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่จะสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ทุกๆวันแบบนี้ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันพุธวันที่ 25 กันยายน 2567 วันแรกที่ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะกำหนดโอนเงินสด 10,000 บาทให้กับกลุ่มคนพิการที่ได้รับสวัสดิการ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการหรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายหรือเลขท้ายหมายเลข0จำนวน 3.17 ล้านคน นะครับหลังเที่ยงคืนคืนนี้รอรับเงินสด แล้ววันที่ 26 นะครับจะโอนเงินให้กับกลุ่มผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายตัวสุดท้ายด้วย 1 2 3 จำนวน 4.15 4.51 ล้านคน วันที่ 27 กันยายน 2567 โอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 อีกจำนวน 4.51 ล้านคนเช่นกัน วันที่ 28 ตรงกับวันเสาร์แล้วก็วันที่ 29 วันอาทิตย์หยุดโอน มาโอนเงินวันสุดท้ายหลังเที่ยงคืนวันที่ 29 วันอาทิตย์หลังเที่ยงคืน กลุ่มผู้ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้วที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 จำนวนสุดท้ายที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะโอนเท่ากับ 2.25 ล้านคน เป็นกลุ่มสุดท้าย ซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้ มีการตรวจสอบตรวจเช็คสิทธิ์ ผ่านระบบ สำหรับคนที่ติดตามข่าวสารนะครับของช่อง YouTube HR Channel จะรับทราบ วันนี้กลุ่มเปราะบาง เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็คสิทธิ์ผ่านแอปของรัฐ นะครับผ่านแอปของรัฐ หรือนะครับ e-Social Welfare ระบบบูรณาการสังคมสวัสดิการ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าท่านจะได้รับการโอนเงิน วันไหนจะมีการแจ้งชัดเจนโอนเงินวันที่เท่าไหร่ หากขึ้นนะครับแสดงแบบนี้ท่านได้รับเงินสด 10,000 บาทอย่างแน่นอน แต่หลายคนที่เข้าไปเช็ควันนี้ นะครับสำหรับนะครับเลขท้าย หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ด้านหน้าบัตรเลขลงท้ายด้วยเลข 1 ซึ่งจริงๆจะต้องได้รับเงินวันที่ 26 กันยายนนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้วันที่ 25 ก็มีหลายคนนะครับที่ได้รับการแจ้งเตือนสื่อสารจากระบบ ลงท้ายด้วยหมายเลข 1 ตัวสุดท้ายหมายเลข 1 กำหนดการจะต้องโอนวันที่ 26 แต่เข้าไปตรวจสอบตรวจเช็ค นะครับระบบแจ้งโอนเงินวันพรุ่งนี้วันที่ 25 โอนเงินวันพรุ่งนี้วันที่ 25 อย่างเช่น เลขท้ายนะครับ2เลขท้าย 11 หรือลงท้ายด้วย 811 โอนเงินวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งหลังเที่ยงคืนในวันนี้เงินสดจะโอนบัญชีพร้อมเพย์ของท่าน เป็นแบบนี้ก็มีใครที่เป็นแบบนี้ก็จะมักมีคำถามว่าจะเชื่อระบบหรือจะเชื่อการสื่อสารหลายๆช่องหลายๆสื่อ ก็ต้องตอบแบบนี้นะครับ เชื่อระบบดีที่สุด เพราะว่าระบบเป็นระบบจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังของทางรัฐบาล หากขึ้นแบบนี้บัตรประจำตัวลงท้ายด้วยตัวสุดท้ายเลข 1 และระบบแจ้งว่าโอนเงินวันที่ 25 กันยายน 2567 ก็คือโอนให้วันพรุ่งนี้นั่นเองหรือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป ตามระบบของแต่ละธนาคารที่จะปล่อยเงินสด 10,000 บาท รอรับเงินสดได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีกับการใช้เงินสด 10,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ